สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมตัวรถนะคะเป็นโตโยต้าวีโก้คันนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นรถปี สองพันแปด นะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าจะได้โฟร์ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะอำเภอทองผาภูมินะคะ หรือว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะโฟร์นะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ มีเข้ามาใหม่นะคะ แบบสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่ารถสภาพใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระยะการใช้งานนะคะไม่เยอะเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ คันนี้นะคะเป็นสีเทานกพิราบนะคะ รถด้านข้างสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญเป็นโตโยต้าด้วยนะ มาค่ะเรามาดูตัวรถกันนะคะว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ คันนี้นะคะเป็นโตโยต้าวีโก้ปี สองพันแปด นะคะคุณลูกค้ากระจังหน้าของคุณลูกค้านะคะจะได้เป็นโครเมียมเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ตรงตะแกรงตรงนี้นะคะก็จะเป็นรังผึ้งเนาะแล้วก็สัญลักษณ์โตโยต้านะคะก็จะเป็นแบบของเขาอยู่แล้วที่สำคัญคันนี้ ไฟของเขานะคะเงาวับเลยนะคะคุณลูกค้าถึงจะเป็นรถปีต่ำนะคะแต่อยากจะบอกว่าระยะการใช้งานแล้วก็สภาพรถใหม่มากนะคะ นี่ค่ะ ที่สำคัญคันนี้เป็นวีโก้สี่ประตูด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเป็นตัวโฟร์นะคะแนะนำเลยค่ะต้องคันนี้เลยนี่นะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะจะอยู่ด้านข้างของตัวรถแล้วก็จะอยู่ตรงกระจกเนาะ นี่นะคะเป็นสีเทานกพิราบที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าจะได้บันไดข้างเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานแล้วก็จะมีกันสาดให้คุณลูกค้า เอ้ยขออภัยนะคะคันนี้ไม่มีกันสาดค่ะพอดีเซลล์จำผิดเนาะ คันนี้นะคะมือเปิดของเขานะคะจะเป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้า นี่นะด้านข้างของเขา ขับสี่นะคะ นี่ ด้านหลังของตัวรถคุณลูกค้าก็จะได้กันชนนะคะเป็นไฮลักซ์วีโก้เป็นตัว E นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะโฟร์สี่ประตูปี สองพันแปด นะคะตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะได้นำเข้ามาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ มาค่ะเรามาดู ด้านในตัวรถกันบ้างนะคะว่าคันนี้คุณลูกค้าจะได้อะไรจากเขาบ้างเนาะคันนี้นะคะ ระบบกระจกนะคะจะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ถึงจะเป็นปี สองพันแปด นะคะอ่ากระจกกระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถปรับระดับได้เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าเนาะที่สำคัญนะคะ ข้างในภายในนะคะ เรียบหรูนะคะ สะอาดมากนะคะ คุณลูกค้าเป็นสีครีมนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ด้านบนของตัวรถคือแบบ สภาพเยี่ยมเลยนะคะ ที่สำคัญนะลูกนะคะคุณลูกค้าราคาไม่แรงด้วยค่ะสำหรับคันนี้ ไม่วิ่ง ไม่คันนี้วิ่งประมาณอ่าแสนกว่าโลนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับสี่เป็นเกียร์โฟร์เนาะ นี่ค่ะรอบๆคัน ตรงภายในของตัวรถนะคะ รับประกันเลยว่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนที่สำคัญราคาถูกมากนะคะ แล้วลูกค้าก็จะได้เป็นโปรด้วยคันนี้นะคะ เรามาสรุปราคากันเลย คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า Vigo ตัว E เครื่องยนต์ สองพันห้า นะคะ เป็นโฟร์นะคะ คุณลูกค้าขับเคลื่อนสี่นะคะ ก็คือราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ หรือว่า อยากจะมาชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ เต็นท์เรานะคะ คุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าคุณลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ หก ค่ะ เซลล์น้องมิ้นนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์น้องมิ้นก็พามาชมตัวรถแล้วนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์น้องมิ้นเพื่อจะมาอัปเดตคลิปต่างๆให้ลูกคุณลูกค้าชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ